สิบ อันดับ rapper ที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกที่ทำให้พวกคุณนั้นต้องรู้จักก่อนที่จะหมดลมหายใจ Hey yo what's up man ก็สวัสดีท่านผู้ฟังกันด้วยนะครับ อยู่กับผม The Rich เช่นเคย ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยครับก็คงอยากจะรู้เรื่องราวความเป็นมาของ rapper และความโด่งดังของแต่ละบุคคล ที่มีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านดนตรี ชื่อเสียง เงินทอง รวมไปถึงทางด้านอิทธิพลต่างๆครับ ซึ่งบางคนเนี่ยครับก็อาจจะมีทางด้านอิทธิพลทางด้านมืด และบางคนนั้นครับก็อาจจะมีอิทธิพลทางด้านดี ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านธุรกิจที่ทำให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยครับได้มีเงินทองเป็นกอบเป็นกำ และคลิปนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยจะพาทุกท่านมาทำความรู้จัก สิบ อันดับ rapper ที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก ที่ทำให้พวกคุณนั้นต้องรู้จักก่อนที่จะหมดลมหายใจ อันดับที่ สิบ มิลลี โดยเธอคนนี้เนี่ยครับเรียกได้ว่าเป็น rapper หญิงที่น่าถูกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ เพราะว่าเธอเนี่ยครับคือ rapper ที่ได้เข้าร่วมงานประจำปีในรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา และยังเป็นหนึ่งในร้อยของผู้หญิงครับที่ได้สร้างแรงบันดาลใจ และทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นแล้วคงไม่ต้องบอกอะไรมากมายเลยนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยครับคือซูเปอร์สตาร์ของประเทศไทย โดยปัจจุบันนั้นเธอเป็นศิลปินสังกัดแยบที่มีสไตล์การร้องเพลงแรปที่เป็นฉบับของตัวเอง อีกทั้งมักจะมีการแสดงออกทางด้านการเมืองอยู่บ่อยๆ ยิ่งทำให้เธอนั้นมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักมากขึ้นไปอีก อันดับที่ เก้า ลิซ่า แบล็คพิงค์ ลาลิสามโนบาล หรือลิซ่าสำหรับสาว rapper คนนี้เนี่ยครับอาจจะไม่ต้องบรรยายประวัติอะไรให้มากมาย เพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยครับคือสาวไทยครับที่ได้ไปอยู่ในวงเกาหลีอย่าง Blackpink ที่ได้โด่งดังไปทั่วโลก โดยเธอคนนี้เนี่ยครับคือสายร้องแรปครับที่ได้ flow ไปกับเพลง และไม่ใช่แค่การร้องเพลงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยครับมีท่าเต้นที่โดดเด่น มันจึงทำให้ลิซ่าเนี่ยครับกลายเป็นผู้หญิงคนแรกครับที่ได้ขายอัลบั้มได้มากถึง เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน ชุด ภายใน สาม สัปดาห์แรกในเกาหลีใต้ และยังติดท็อป สิบ อย่างรวดเร็วครับในเวลาไม่กี่วัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยครับเธอเนี่ยครับก็ยังเป็นสมาชิกวงสำคัญของวง Blackpink ครับไม่ต่างจากจีซู โรเซ และเจนนี่ อันดับที่ แปด ดาโอโกะ โดยเธอคนนี้เนี่ยครับคือ rapper สาวชาวญี่ปุ่น ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยครับต้องรู้จักเธอให้ได้ และแน่นอนว่าเธอคนนี้เนี่ยครับได้รับความสนใจจากแฟนๆ เป็นครั้งแรกด้วยการเปิดตัวอัลบั้มในปี สองพันสิบสาม เมื่ออายุ สิบเจ็ด ปีก็เท่านั้น และไม่นานนับจากนั้นครับ เธอก็ได้กลายเป็นดาราสาวที่ได้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งดาโอโกะเนี่ยครับก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก J-Pop และนิกกี้มินาจมันจึงทำให้พรมแดนของฮิปฮอปและอิเล็กทรอนิก้าเนี่ยครับเบลอไปด้วยความแปลกประหลาดที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอเอง และด้วยความสามารถของเธอในการสลับระหว่างการแรปและการร้องเพลงเนี่ยครับ มันจึงทำให้เธอเนี่ยครับได้ถูกกำหนดให้เป็น crossover ที่น่าดึงดูดมันเนี่ยครับก็ได้ขยายออกไปนอกเหนือวงการฮิปฮอปในประเทศญี่ปุ่น
ซึ่ง
เรียกได้ว่าทำให้วงการฮิปฮอปเนี่ยครับแทบสั่นสะเทือนกันเลยทีเดียว อันดับที่ เจ็ด G-Dragon โดยเขาคนนี้เนี่ยครับได้ริเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง ตั้งแต่อายุเพียงแค่ หก ขวบ และก็ได้โด่งดังแบบสุดขีดสุดปังครับจากการเป็นแรปเปอร์ และยังเป็นหัวหน้าวงบอยแบนด์ครับ อีกทั้งเขายังได้รับการยกย่องครับว่าเป็นศิลปินที่มีความสามารถ แม้กระทั่งการเต้น การร้องเพลง รวมไปถึงการแต่งเพลง และสไตล์การแต่งเพลงที่โดดเด่นไม่เหมือนใครกระทั่งได้มาถึงปี
จน
สองพันหก เนี่ยครับ โลกทั้งโลกเนี่ยครับก็ได้มาทำความรู้จักกับวงนี้ครับ มีชื่อว่าวง Big Bang ที่มีสมาชิกประกอบไปด้วย จีดราก้อน แทยัง ท็อป แดซอง และซิงรี และในครั้งนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญครับของวงการเพลงเกาหลี ที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้ ส่วนทางด้านตัวของเขาเองเนี่ยครับก็ได้โดดเด่นแม้กระทั่งการแรปรวมไปถึงการแต่งกายแบบสไตล์ของตัวเอง โดยเขาเนี่ยครับก็เปรียบเปยว่าเขาเนี่ยครับเหมือนเพชรเม็ดงามของวงการบันเทิงเกาหลีเลยก็ว่าได้ อันดับที่ หก ซี แอล โดยทางด้านฝั่งเอเชียก็จะมีเหล่าบรรดาแรปเปอร์ที่มากมายนับไม่ถ้วน อย่างเช่น ซี แอลซี
โดย
แอล เนี่ยครับก็คือหนึ่งในแรปเปอร์หญิงครับที่ดีที่สุดจากเกาหลีใต้ ซึ่งวงของเธอเนี่ยครับเรียกได้ว่าโดดเด่นครับจนทำให้ได้ไปแสดงที่อเมริกามาแล้วซี
โดย
แอล เธอได้เริ่มต้นงานเดี่ยวของเธอครับในปี สองพันสิบสาม ด้วยซิงเกิลฮิตครับอย่าง Hello จนกระทั่งทำให้เธอเนี่ยครับได้หาทางขึ้นสู่ชาร์ตฮอตร้อยอย่างช้าๆซึ่งตัว ซี แอล เองเนี่ยครับก็ได้ทดลองเพลงหลายประเภทครับตลอดอาชีพของเธอตั้งแต่ฮิปฮอปไปจนถึงเคป๊อป แทร็ป ฟิวชั่น และเรเก้จนทำให้เธอเนี่ยครับได้กลายเป็นหนึ่งในแรปเปอร์หญิงเอเชียครับที่มีความสามารถรอบด้านที่มากที่สุด อันดับที่ห้า นิกกี้ มินาจโดยเธอคนนี้เนี่ยครับมาจากจาไมกาใต้ที่ได้รับมงกุฎในฐานะผู้หญิงยุคใหม่นะครับด้วยจิตวิญญาณที่ดุดัน และก็ได้กลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากที่สุดในยุคนั้นครับโดยเธอเนี่ยครับก็ได้ mixtape ของเธอครับในปี สองพันเก้าไม่นานนับจากนั้นเนี่ยครับเธอเนี่ยก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเธอเอง
และไม่
ในฐานะผู้หญิงผู้ทรงอิทธิพลทางด้านการแต่งเพลง ซึ่งนิกกี้เนี่ยครับก็ได้กลายเป็นหนึ่งศิลปินเพียงไม่กี่คนครับที่ได้มีผลงานมากกว่าร้อยรายการแถมเธอเนี่ยครับก็ยังได้รับรางวัล เอ็ม ที วี Video ในปี สองพั พันยี่สิบสอง จากมิวสิกวิดีโอที่เร้าใจของเธอ เพราะฉะนั้นแล้วสายแรปเบอร์ต้นๆเนี่ยครับต้องยกให้เธอเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้ อันดับที่สี่ Kendrick Lamar ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยครับคือหนึ่งแรปเปอร์ชาวอเมริกันที่กำลังขึ้นมาในยุคสมัยใหม่ โดยเขาเนี่ยครับได้รับการเสนอชื่อครับให้ขึ้นเป็น The Netflix Hip Hop โดยทางด้านประวัติของเขาเนี่ยครับมีการขึ้นชาร์ตในฐานะแรปเปอร์ที่ดีที่สุดในทางด้านการผลิตเนื้อร้อง ซึ่งเนื้อเพลงของเขาเนี่ยครับให้ความรู้สึกเหมือนเป็นช่วงเวลาที่มีชีวิตห่วงอารมณ์แบบเรียลไทม์และสามารถกระตุ้นทุกคนครับเพื่อมารับฟังบทเพลงสไตล์ของเขาได้
และ
และนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้รับความรักจากผู้คนมากมายในยุคนี้ อันดับที่สาม เจสซี่โดยเขาคนนี้เนี่ยครับเป็นนักแต่งเพลงแรปเปอร์และโปรดิวเซอร์ครับแถมเขาเนี่ยครับก็ยังเป็นผู้บริหารแผ่นเสียงอีกด้วย และนอกเหนือจากการเป็นหนึ่งในศิลปินที่ดีที่สุดแล้ว เขาเนี่ยครับก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมระดับโลก และยังเป็นแรปเปอร์ที่รวยที่สุดอีกด้วยครับ อะไรมันจะช่างสมบูรณ์ขนาดนี้เนี่ยซึ่งผู้คนส่วนมากเนี่ยครับก็ได้จัดอันดับให้เขาเนี่ยครับเป็นแรปเปอร์ที่ดีที่สุดในโลก เนื่องจากว่าอัลบั้มคลาสสิกของเขาเนี่ยครับและผลงานอีกมากมายไปถึงผลงานทุกผลงานเพลงเนี่ยครับทุกคนเนี่ยครับก็ยังจดจำจนถึงทุกวันนี้
รวม
อีกทั้งเขาก็ยังเป็นคนแรกครับที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศนักแต่งเพลงมันก็อาจจะมีแรปเปอร์คนอื่นๆอีกมากมายครับแต่ก็ไม่มีใครครับสามารถเทียบกับเขาได้เลย
ซึ่งมัน
และที่ว่าเทียบไม่ได้อะเทียบไม่ได้เรื่องอะไรใช่ไหมล่ะรวมแม้กระทั่งเรื่องอายุครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีอายุที่ยืนยาว และก็ยังเป็นแรปเปอร์ที่ประสบความสำเร็จอีกอย่างมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายชีวิต ธุรกิจทางด้านการเงิน ทางด้านดนตรี ทางด้านวัฒนธรรม รวมไปถึงการเงินในช่วงสามทศวรรษที่ผ่านมาอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าเฮียแกเนี่ยสุดจริงๆ อันดับที่สอง Drake โดยเขาคนนี้เนี่ยครับคือแรปเปอร์ที่โดดเด่นในวงการเพลง และบางคนเนี่ยครับก็อาจจะนึกถึงด้วยซ้ำนะครับว่าเขาเนี่ยครับอาจจะโดดเด่นด้วยมีมทางโลกอินเทอร์เน็ตต่างๆ นานา เพราะว่าถ้าหากคุณค้นหาคำว่า Drake Meme เนี่ยครับคุณก็อาจจะเจอหน้าเขาก็ได้ Drake เนี่ยครับเป็นแรปเปอร์โปรดิวเซอร์และนักแต่งเพลงชาวแคนาดาครับที่ได้เป็นผู้นำเทรนด์ครับฮิปฮอปอันดับหนึ่งอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้ตั้งแต่ปี
โดย
สองพันเก้า ซึ่งบางครั้งบางทีเนี่ยครับเขาเนี่ยครับอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ถูกเกลียดมากที่สุดเช่นกัน และมันก็ไม่ใช่เพราะทักษะการแรปของเขานะครับแต่เป็นเพราะบุคลิกของเขา และถึงกระนั้นแล้วความสามารถของเขาเนี่ยครับในการหักเลี้ยวเข้าออกซอกท่วงทำนองการร้องเสียงที่ผสมผสานของเสียงหวานเสียงไพเราะของเขาเนี่ยครับ
ซอย
ก็ได้กลายเป็นเสียงที่ทรงพลังที่ไม่มีใครสามารถแตะต้องเสียงของเขาได้เลย เออยิ่งฟังก็ยิ่งงงใช่ไหมล่ะ แอดก็เริ่มงงเหมือนกันแหละ เออ ก็งงๆไปตามกันก็แล้วกันนะ อันดับที่หนึ่ง Eminem โดย Eminem เนี่ยครับคือเจ้าพ่อวงการเพลงแรปตัวจริงครับที่ไม่มีใครครับปฏิเสธเลยนะครับว่าเขาคือตัวพ่อของวงการเพลงแรปที่เรียกได้ว่าเวลาเขาแรปแต่ละครั้งเนี่ยครับแทบจะไม่หายใจกันเลยทีเดียว โดยเขาเนี่ยครับได้เริ่มพัฒนาการแรปช็อตครับไปจนถึงการร้องเพลงแรปที่ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเขาเนี่ยครับได้ครอบครองมงกุฎไปได้ยังไง
โดย
Eminem นั้นได้ยกระดับความเชี่ยวชาญ และความสามารถแบบฟรีสไตล์ครับของเขานั้นแบบไร้ขีดจำกัดทางด้านดนตรีของเขาเนี่ยครับก็ได้ก้าวกระโดดครับไประดับที่แง่ของความลับระดับซับซ้อน
ซึ่ง
รวมไปถึงภาษาและประโยคคล้องจองครับที่คุณไม่เคยคิดว่ามันจะมารวมกันได้ยังไงแวะและนอกเหนือจากสิ่งนี้เนี่ยครับก็คือทักษะการร้องของเขาครับที่เข้าถึงยังจุดที่ทำให้ทุกคนเนี่ยครับดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ Eminem เนี่ยครับก็สามารถทำให้ทุกคนทั้งโลกนะครับได้เห็นแล้วนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยครับเป็นไปได้เสมอรวมแม้กระทั่งเรื่องของพีดิดดี้เนี่ยครับเชื่อเลยนะครับว่าพี่แกเนี่ยครับพยายามร้องเพลงครับที่ว่าแบบแซะเฮียพีดิดดี้มาโดยตลอดท้ายแล้วเนี่ยครับความจริงก็คือความจริงครับเฮียพีดิดดี้เนี่ยก็ถูกสอยครับเข้าไปยังซังเตเป็นที่เรียบร้อย
แต่ รวม แต่สุด
โดยการต่อสู้ของ Eminem เนี่ยครับตลอด ยี่สิบ ปีเลยนะที่เขาแต่งเพลงแล้วก็ไม่ได้กลัวอำนาจมืดของพีดิดดี้เลยแม้แต่ย่างก้าวเดียวเรียกได้ว่าความจริงเท่านั้นครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ยงคงกระพันได้
เรียก
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับเรื่องราวของแร็ปเปอร์ที่โด่งดังระดับโลก ที่จะทำให้พวกคุณนั้นเนี่ยต้องรู้จักก่อนที่จะหมดลมหายใจ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดคำว่าขอบคุณ หรือจะกดส่งสตงสแตงอะไรก็แล้วแต่ และอย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปที่ผมได้เอาขึ้นไว้หน้าจอนี้ด้วยนะถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วย แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป